นะคะ ทีนี้ปกติเนี่ยนะคะ acetyl CoA เนี่ยที่เกิดจากวิถีนะคะของ pyruvate นะเอ่อ acetyl CoA ที่เกิดจากตัว pyruvate เนี่ยนะคะจากไกลโคไลซิสเนี่ยนะคะเอ่อถ้าเป็นไกลโคไลซิสหรือ beta oxidation อยู่ในไมโตคอนเดรียนะคะแต่ว่าเอนไซม์ที่สังเคราะห์กรดไขมันเนี่ยมันดันอยู่ในไซโตพลาซึม เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะสังเคราะห์กรดไขมันเราบอกแล้วเราเรียนแล้วใช่ไหมกรดไขมันสังเคราะห์จาก acetyl CoA นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีการส่งผ่าน acetyl CoA เนี่ยจากไซโตเอ่อจากไมโตคอนเดรียเนี่ยไปสู่ไซโทพลาซึมนะคะ เพราะฉะนั้นการส่งผ่านก็คือส่งผ่านสารก็คือซิเตรต นะคะเพราะฉะนั้นตัวที่เป็นตัวส่งผ่าน นะคะจาก acetyl CoA เนี่ยจากไมโตคอนเดรียเนี่ยไปที่ไซโตซอลนะคะก็คือตัวซิเตรต นะคะเมื่อส่งไปแล้วนะคะก็จะเกิดการสังเคราะห์สารตัวกลางนะคะก็คือ malonyl CoA นะ malonyl CoA นี่เป็น ซี สาม นะมีคาร์บอนสามตัว นะคะในปริยาถ้าจะสังเคราะห์กรดไขมันเนี่ยนะคะมามันใช้ทั้ง malonyl CoA แล้วก็ acetyl CoA นะคะแต่ malonyl CoA กับ acetyl CoA เนี่ยจะต้องไปถูกลิงก์นะคะกับโปรตีนที่เรียกว่า acyl carrier protein หรือ เอ ซี พี นะคะ เนี่ยนะคะลิงก์กับโปรตีนตัวนี้ เอ ซี พี นะคะแล้วก็จะเกิดการ synthesize โดยอาศัย fatty acid synthase ซึ่งเป็นโปรตีนที่มีขนาดใหญ่มากนะ fatty acid synthase เพราะว่านิสิตจะเห็นได้ว่าภายในก็จะมีอยู่หลาย subunit นะซึ่งแต่ละ subunit เนี่ยมันจะมี คุณสมบัติในการเร่งปฏิกิริยานะที่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่โดยสรุปนะคะก็คือต้องการเริ่ม สร้างกรดไขมันจะเริ่มจาก malonyl CoA นะคะ กับตัว acetyl CoA นะคะเกิดกระบวนการเอ่อ condensation นะกระบวนการที่เกิดขึ้นมี condensation reduction นะคะ dehydration reduction อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วถึงจะมีการย้าย กลุ่มนะคะนิสิตจะเห็นได้ว่า ทุกรอบที่มีการ synthesize นะคะจะมีอะมิโนเอ่อจะมีคาร์บอนเนี่ยยาวขึ้นทีละสอง สองตัว นะคะเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือสรุปมาเป็นรูปนี้นะคะ ว่าจะเห็นได้ว่าตอนที่เริ่มแรกเนี่ยก็คือเริ่มจาก malonyl CoA กับ acetyl CoA นะคะพอ synthesize ไปเรื่อยๆนิสิตจะเห็นได้ว่าไงคะสายจะยาวขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมสายยาวขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เวลายาวขึ้นก็คือจะเติมขึ้นทีละสองคาร์บอนอะตอม นะคะ โดยทั่วไปเนี่ยปฏิกิริยาการสังเคราะห์กรดไขมันตามธรรมชาติเนี่ยก็คือจะหยุดที่ ตัว palmitate นะคะสิบหก สิบหกคาร์บอนอะตอม นะคะเพราะฉะนั้นก็เกิดจากการสังเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดรอบ ถ้านิสิตบอกว่าต้องสังเคราะห์เจ็ดรอบก็หมายความว่านิสิตจะต้องมี malonyl ใช่ไหม malonyl CoA เนี่ยเจ็ดตัว แต่ทีนี้การเกิด malonyl CoA เนี่ยจะต้องใช้พลังงาน เอ ที พี นะคะก็คือใช้เจ็ด acetyl CoA บวกเจ็ด เอ ที พี นิสิตจะได้เจ็ด malonyl CoA ขึ้นมา แล้วจากเจ็ด malonyl CoA เนี่ยนะคะ เอ่อต้องเพราะว่าในรูปนี้ malonyl CoA ที่เริ่มต้นเลยก็คือต้องมี acetyl CoA ใช่ไหมมาเกาะด้วยนะคะ ในแต่ละรอบเนี่ยเขาจะใช้เอ่อหมายถึงเขาจะใช้เอ่อ เอ็น เอ ดี พี เอช เนี่ยสองโมเลกุลใช่ไหมต่อหนึ่งรอบนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใช้เจ็ดรอบก็คือใช้สิบสี่ นะคะเพราะฉะนั้นในกระบวนการสังเคราะห์ palmitate เนี่ยนะคะก็คือต้องใช้แปด acetyl CoA ก็ make sense นะเพราะคาร์บอนก็คือใช้คาร์บอนสองอะตอมใช่ไหมแปด สองก็สิบหกพอดี นะคะเอ่อใช้พลังงานในการ activate ให้เป็น malonyl CoA เนี่ยเจ็ด เอ ที พี นะคะ แล้วก็ในแต่ละรอบเนี่ยจะใช้ เอ็น เอ ดี พี เอช รอบละสองเพราะนั้นก็เป็นสิบสี่ เอ็น เอ ดี พี เอช ซึ่ง เอ็น เอ ดี พี เอช ก็อย่างที่กล่าวมาแล้วว่ามาจากสองแหล่งนะคะส่วนหนึ่งก็คือมาจาก pentose phosphate pathway นะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือมาจาก malic enzyme ในการเปลี่ยน malate นะคะให้เป็น pyruvate ในสิ่งมีชีวิตนะคะที่สังเคราะห์แสงไม่ได้นะคะ ก็คือต้องใช้พลังงานนิสิตจะเห็นได้ว่าการขนส่งต้องขนส่งในรูปซิเตรตถูกไหมคะ นะต้องขนส่งในรูปซิเตรตนะคะ เพราะฉะนั้นในการขนส่งเนี่ยนะคะ เอ ที พี นะคะหนึ่งโมเลกุลนะคะนิสิตจะต้องเอ่อใช้พลังงานเนี่ยนะคะสอง เอ ที พี นะคะ ก็คืออันดับแรกใช่ไหมก็คือเอ่อเราบอกว่าเปลี่ยนจากมาเอ่อ ถ้าถ้าเห็นชัดๆก็คือ นี่คือการขนส่งซิเตรตนะคะ นี่คือการขนส่งซิเตรต ถ้าซิเตรตเนี่ยเข้ามาอยู่ใน ไซโตซอลในไซโตซอลแล้วนะคะ นิสิตจะต้องอาศัยเอนไซม์คือ citrate lyase นะคะในการเปลี่ยนซิเตรตให้เป็น acyl CoA สำหรับการเกิด fatty acid synthesis หลังจากซิเตรตถูกเปลี่ยนเป็น acyl CoA แล้วนะ ตัวที่นิสิตได้อีกตัวก็คือ oxaloacetate นะคะ ซึ่ง oxaloacetate ตัวนี้นะคะสามารถเปลี่ยนเป็น malate ได้ นะคะ แล้วเมื่อกี้เราบอกว่ามี malate enzyme ใช่ไหมทำหน้าที่ในการเปลี่ยน malate นะคะให้เป็น pyruvate นะซึ่งก็ดีเลย เพราะว่าถ้าเกิดเปลี่ยน malate ให้เป็น pyruvate นิสิตก็จะได้ เอ็น เอ ดี พี เอช ด้วยนะคะได้ เอ็น เอ ดี พี เอช กลับมาด้วย ซึ่ง เอ็น เอ ดี พี เอช เนี่ยก็สามารถใช้ในกระบวนการ fatty acid synthesis ได้ ทีนี้ตัว pyruvate นะคะที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยน malate ให้กลายเป็น pyruvate นะเพื่อหลักวัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อให้ได้ เอ็น เอ ดี พี เอช มาสำหรับใช้ในกระบวนการ fatty acid synthesis pyruvate ตัวนี้นะคะมันสามารถที่จะส่งกลับเข้าไปอยู่ใน matrix ของไมโตคอนเดรียได้ นะสามารถ transport กลับไปนะผ่าน pyruvate transporter นะคะ เข้าไปอยู่ใน matrix ของไมโตคอนเดรียนะคะซึ่ง pyruvate ตัวนี้สามารถ เปลี่ยนกลับไปเป็น oxaloacetate นะคะโดยอาศัย pyruvate kinase เอ่อขอโทษที pyruvate carboxylase ซึ่งขั้นนี้ก็คือต้องใช้พลังงานนะคะอีก หนึ่ง เอ ที พี และหลังจากนั้น oxaloacetate ก็เปลี่ยนใช่ไหม oxaloacetate ก็สามารถรับ acetyl CoA เนี่ยกลับมาเป็นซิเตรตได้ใหม่ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ามันก็จะวน cycle อยู่อย่างเงี้ยนะคะ คือสารที่เกิดการ synthesize เนี่ยไม่ได้ไม่ได้สูญเสียไปไหนเลยนะ ประมาณว่าร่างกายเราเก็บทุกเม็ดใช่ไหม เปลี่ยน malate ให้เป็น pyruvate เพื่ออะไร เพื่อที่จะผลิต เอ็น เอ ดี พี เอช เอามาใช้ในกระบวนการ synthesize ไขมันเอ่อ สร้างลิปิดนะสร้าง fatty acid นะ แต่ pyruvate ที่เกิดขึ้น ฉลาดไหมคะ pyruvate ที่เกิดขึ้นก็ยังส่งต่อไปที่ matrix ของไมโตคอนเดรียนะคะเพื่อที่ตัวมันเนี่ย จะถูกเปลี่ยนเป็น oxaloacetate ซึ่งเขาสามารถที่จะ เเกิดปฏิกิริยากับตัว acyl CoA กลายเป็นซิเตรตได้ด้วย ทีนี้ปกติไขมันในร่างกายไม่ได้มีแค่ สิบหก คาร์บอน ถูกไหม มันมีมากกว่านั้นนะคะ การเติมสายไขมันให้ยาวขึ้นนะคะ สามารถทำได้โดยอาศัยเอนไซม์ก็คือ elongase elong ก็คือ elongation นะใช่ไหมทำให้มันยาวขึ้นนะคะ ซึ่งเอนไซม์ elongase เนี่ยอยู่ในไมโตคอนเดรียและ endoplasmic reticulum แบบผิวเรียบนะ อี อาร์ มีสองแบบใช่ไหม อี อาร์ มีแบบ rough อี อาร์ กับ smooth อี อาร์ ถ้าเกิดเป็น rough อี อาร์ ก็คือมีพวกไรโบโซมเกาะอยู่ พวกนี้มันจะเกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์โปรตีนถูกต้อง แต่ถ้าเป็น smooth อี อาร์ นะคะ จะเกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์กรดไขมันและสารพวกสเตอรอลหรือพวกสเตียรอยด์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการต่อสายให้มันยาวขึ้นจะอาศัยเอนไซม์ก็คือ elongase นะคะคราวนี้เกิดในไมโตคอนเดรียหรือเอ่อตัว smooth อี อาร์ แล้วนะคะทำให้มันยาวขึ้น แต่ปกติเวลาการ synthesize palmitate อะไรพวกนี้ก็คือเกิดที่ไซโตซอลใช่ไหมเกิดที่ไซโตซอลนะคะตัวที่ให้คาร์บอนคราวนี้ก็คือเป็นตัว malonate malonyl CoA เหมือนเดิมนะคะการ synthesize เนี่ยก็เหมือนเมื่อกี้เลย คือเหมือนการสร้าง palmitate เลยนะคะ คือมีกระบวนการ reduction dehydration reduction นะ คือมีการต่อสายเหมือนกันนะคะ ก็จะเพิ่มสายจาก palmitate สิบหก ให้เป็น stearate สิบแปด ทีนี้ในร่างกายเนี่ยมันไม่ได้เกิดเฉพาะพวกกรดไขมันอิ่มตัวเท่านั้น คือไม่มีพันธะคู่ใช่ไหมกรดไขมันที่อิ่มตัวคือไม่มีพันธะคู่ แต่ในร่างกายเนี่ยสามารถสังเคราะห์กรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวได้ด้วยนะคะ โดยอาศัยเอนไซม์คือ fatty acyl CoA desaturase เพราะฉะนั้นถ้าเห็นเอนไซม์ชื่อนี้ fatty acyl CoA desaturase ก็หมายถึงว่าถ้า saturate มันคืออิ่มตัวใช่ไหม ถ้า desaturate ก็คือไม่อิ่มตัว ก็หมายความว่าเอนไซม์ตัวนี้มันไปเร่งปฏิกิริยาในการสร้างกรดอะมิโน เอ้ยกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวนะคะ มันก็เลยชื่อว่า desaturase นะคะ ซึ่งตัวนี้ในการสร้างกรดไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยนะ จะเห็นได้ว่ามันต้องอาศัย เอ็น เอ ดี พี เอช ด้วยนะ ต้องอาศัย เอ็น เอ ดี พี เอช ด้วย แล้วก็มีการส่งผ่านอิเล็กตรอนนะคะ โดยผ่านตัวรับอิเล็กตรอนก็คือไซโตโครม บี ไฟว์ และโดยผ่านตัวไซโตโครม บี ไฟว์ นะคะ ทีนี้นิสิตคงได้ยินคำว่ากรดไขมันจำเป็นนะคะกรดไขมันจำเป็นหมายความว่ากรดไขมันเนี่ย อะไรที่จำเป็นแปลว่าเราสร้างเองไม่ได้ เหมือน amino acid อะกรดอะมิโนที่จำเป็นก็คือแปลว่ากรดอะมิโนนั้นอะเราสร้างเองไม่ได้เราต้องรับจากสารอาหารอย่างเดียว นะคะเพราะฉะนั้นกรดไขมันเหมือนกันนะคะมีกรดไขมันที่จำเป็นเหมือนกันเพราะว่าพอดีว่าร่างกายเรานะคะ ขาดเอนไซม์ desaturase บางประเภทนะคะประเภทที่ว่านี้ก็คือ เอ่อเป็น fatty acyl CoA desaturase นะคะที่ทำหน้าที่ในการเติมพันธะคู่ตำแหน่งที่สิบสองกับสิบห้า คือ desaturase desaturase ประเภทที่เติมพันธะคู่ที่ตำแหน่งสิบสองกับสิบห้าเนี่ยพอดีร่างกายเราไม่มี นะคะเพราะฉะนั้น ร่างกายเราก็จะผลิต กรดอะมิโนที่มีพันธะคู่ที่ตำแหน่งสิบสองกับสิบห้าเนี่ยไม่ได้ นั้นถ้านิสิตดูในนี้คือนิสิตจะเห็นได้ว่าร่างกายเราผลิตได้แค่เติมตำแหน่งที่เก้าเห็นไหม ร่างกายเรามีเอนไซม์ desaturase ที่เติมได้แค่ตำแหน่งที่เก้า นะคะเพราะนั้นก็เติมเป็นสิบหกแล้วก็มีพันธะคู่ที่ตำแหน่งที่เก้าหรือเอ่อทำให้สายมันยาวขึ้นมาอีกสองตำแหน่งเป็นสิบแปดแล้วก็เติมพันธะคู่ที่แตกที่ที่ตำแหน่งที่เก้าแต่มากกว่านั้นเนี่ยทำไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นกรดไขมันที่จำเป็นเนี่ยก็เลยต้องได้รับจากพืชเพราะว่าพืชดันมีเอนไซม์ desaturase ที่เติม พันธะคู่ที่ตำแหน่งที่สิบสองแล้วก็สิบห้าได้ นี้เรามาดูวิธีการควบคุมการสังเคราะห์กรดไขมันนะคะ ถ้าเกิดว่า มีนิสิตจะเห็นได้ว่ากระบวนการสำคัญสารตัวกลางสำคัญที่ใช้ในการสังเคราะห์กรดไขมันคือ malonyl CoA ถูกไหม นะคะคือ malonyl CoA นะคะซึ่ง malonyl CoA เนี่ยถูกสร้างมาจาก acetyl CoA นะ acetyl CoA ได้มาจากไหนย้อนกลับไป acetyl CoA ได้มาจากซิเตรตเพราะจำได้ไหมว่า acetyl CoA แต่เดิมมันอยู่ใน ไมโตคอนเดรียใช่ไหมคะไมโตคอนเดรีย acetyl CoA ในไมโตคอนเดรียถ้าจะเข้าสู่ไซโตพลาซึม ในไซโตซอลเนี่ยเพื่อที่จะมาสร้างเป็นกรดไขมันเข้าในรูปซิเตรต เข้าอยู่ในรูปซิเตรต นะคะ เพราะฉะนั้นหมายความว่า ถ้ามีซิเตรตเยอะ มันเป็นตัวบอกแล้วว่าฉันกำลังจะต้องรีบสร้างกรดไขมันนะคะ เพราะฉะนั้นเอนไซม์ซิเตรตไลเอสนะคะก็จะถูก activate นะก็ได้เป็นอะซิลโคเอ นะคะ ซึ่งการที่มีซิเตรตมากนะคะซิเตรตเนี่ยจะเป็นตัว activate การทำงานของอะซิตาเอ่อของเอนไซม์อะซิลโคเอคาร์บอกซิเลส เปลี่ยนอะซิลโคเอให้เป็นมาโลนิลโคเอ นะเพราะฉะนั้นซิเตรตนะซิเตรตเป็นตัวกระตุ้น เอนไซม์อะซิลโคเอคาร์บอกซิเลสในการเปลี่ยนอะซิลโคเอให้เป็นมาโลเนต นะเพราะการมีซิเตรตเยอะบอกว่าฉันจะต้องรีบทำการสังเคราะห์กรดไขมัน ในทางตรงกันข้าม ถ้าในร่างกายนิสิตมีพามิโตอิลโคเอ ก็คือมีกรดไขมันอยู่เต็มไปหมดเลย สังเคราะห์ใช่ไหมเพราะพามิโตอิลโคเอนี่ก็คือเป็นกรดไขมันที่จะถูกสังเคราะห์เพราะว่าเราบอกว่าสร้างออกมาตัวแรกก็คือ สิบหก ใช่ไหมมีคาร์บอนยาว สิบหก ตัว หลังจากนั้นมันจะไป elongate ยังไง หรือไปเติม พันธะคู่ยังไงนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่การที่มีพามิโตอิลโคเอเยอะเนี่ยแสดงว่า มีการสังเคราะห์กรดไขมันเกิดขึ้นเยอะ ถ้ามีการสังเคราะห์กรดไขมันเกิดขึ้นเยอะไปแล้วนะคะ เจ้าพามิโอติลโคเอเนี่ยก็ทำหน้าที่คล้ายๆเป็น feedback inhibition นะ ก็คือจะกลับไป inhibit เอนไซม์ acetyl CoA carboxylase บอกว่าไม่ต้องผลิต malonyl CoA ออกมาอีกแล้ว เพราะถ้ายิ่งผลิต malonyl CoA มาก นิสิตก็จะได้กรดไขมันมาก ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า acetyl CoA carboxylase คือเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการเปลี่ยน acetyl CoA ให้เป็น malonyl CoA เนี่ย นะคะ ถูก กระตุ้นได้ด้วยซิเตรต นะ ถูกกระตุ้นได้ด้วยซิเตรต ในขณะที่ถูก inhibit ได้ด้วย palmitoyl CoA นะ ถูกกระตุ้นถูก inhibit ได้ด้วย palmitoyl CoA นอกจากนั้นเนี่ยการสังเคราะห์พวกกรดไขมันนะคะ ยังได้รับอิทธิพลนะ จากสารอื่นๆอีกด้วย จากพวกฮอร์โมนจากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนึ่งในตัวที่เรารู้จักกันดีก็คืออินซูลิน นะคะ อินซูลินเนี่ยจะไปกระตุ้นการเปลี่ยนซิเตรต นะคะให้เป็นอะซิลโคเอ อินซูลินเนี่ยไม่ได้กระตุ้น acetyl CoA carboxylase นะ อินซูลินกระตุ้น citrate lyase เปลี่ยนซิเตรตให้เป็นอะซิลโคเอ อินซูลินนี่เราจะหลั่งเมื่อ อิ่ม เอ่อ เมื่อเรากินอะไรเข้าไปเยอะๆอะแล้วเรา แล้วเรารู้สึกร่างกายรู้สึกว่าโหมีกลูโคสในกระแสเลือดเพียงพอแล้ว ใช่ไหม อินซูลินจะหลั่งปุ๊บ แล้วก็บอกว่า เออ ถ้าอย่างนั้นมันยังมีกลูโคสอะไรอยู่เนี่ย ก็คือไม่ให้เกิดการสลายกลูโคสแล้วอะ อิ่มแล้วอะนะคะ เพราะฉะนั้นอินซูลินจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดการสร้าง เอ่อกรดไขมันนะ พูดง่ายๆ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เปลี่ยนซิเตรตให้เป็นอะซิทิลโคเอ นะคะ แต่ตัวที่ทำหน้าที่ตรงกันข้ามกันนะคะ ก็คือตัวกลูคากอนกับอีพิเนฟริน นะคะ ตัวนี้นะคะจะไปยับยั้งอะซิทิลโคเอคาร์บอกซิเลส ไม่ให้เกิด การสร้างกรดอะมิโน เอ้ย โทษทีกรดไขมัน นะคะ ไม่ให้เกิดการสร้างกรดไขมัน เพราะฉะนั้นการควบคุมแบบนี้นะคะ เป็นการควบคุม ที่ผ่านฮอร์โมน นะคะ ผ่านฮอร์โมน เห็นไหม อินซูลินนะ รูปนี้สำคัญนะคะ สไลด์นี้สำคัญ อินซูลินควบคุม citrate lyase ควบคุมในเชิงบวก ก็คือยิ่งทำให้ citrate lyase เอ่อ ยิ่งทำให้ซิเตรตกลายเป็นอะซิทิลโคเอ ในขณะที่กลูคากอนอีพิเนฟรินเนี่ยควบคุมในทางลบนะคะ ควบคุมอะซิทิลโคเอคาร์บอกซิเลส นะ มันไปยับยั้ง ซึ่งกระบวนการยับยั้งเนี่ยนะคะ เกิดผ่าน กระบวนการ phosphorylation นะ คือเมื่อเอนไซม์เนี่ยถูก phosphorylate แล้วเนี่ยนะคะ acetyl CoA carboxylase ถูกดันถูก phosphorylate เนี่ย ก็จะทำงานได้น้อยลง ซึ่งมันก็คือรูปนี้นะคะว่าถ้านิสิตเพิ่งทานอาหารอิ่มเยอะใหม่ๆใช่ไหม นิสิตจะมีกลูโคสในเลือดเนี่ยสูงมากนะคะ เมื่อมีกลูโคสในเลือดสูงมากเนี่ยมันจะทำให้เกิดการหลั่งนะคะอินซูลินออกมานะเนี่ยหลั่งอินซูลินออกมา เมื่อหลั่งอินซูลินออกมานะตัวนี้นะคะจะทำให้เกิดการ phosphatase นะคะ phosphatase นะคะของเอนไซม์ acetyl CoA carboxylase แสดงว่าตัวนี้อินซูลินทำหน้าที่ทั้งสองอย่างนะคืออินซูลิน trigger citrate synthase เปลี่ยนซิเตรตให้เป็น acetyl CoA นะคะ และสิ่งที่เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเกิดกระบวนการ phosphatase เพราะเมื่อกี้เราบอกว่าถ้าเกิด การเติมมันจะเป็น inhibit ใช่ไหมคะ พอเกิดการกัดเอ่อ phosphatase คือตัดฟอสเฟตออก นิสิตจะเห็นได้ว่าเอนไซม์ acetyl CoA carboxylase เนี่ยถูก activate นะมันก็จะได้malonyl CoA เยอะเลย ก็ยิ่งเกิด เพราะฉะนั้นเมื่อทานอาหารอิ่มใหม่ๆ อินซูลินหลั่ง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะไปกระตุ้นกระบวนการเปลี่ยน acetyl CoA ให้เป็น malonyl CoA เพื่อเตรียมสร้าง fatty acid นะคะเกิดการสร้าง fatty acid ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าในร่างกายเนี่ยมีกลูโคสในเลือดที่ต่ำลงนะคะมีกลูโคสในเลือดที่ต่ำลงและเหมือนพลังงานจะไม่เพียงพอและกลูโคสต่ำนะคะมันจะเกิดการหลั่งกลูคากอนนะคะซึ่งกลูคากอนตัวนี้นะคะมันจะไปทำให้เกิดปฏิกิริยา phosphorylation นะก็คือ inhibit นะ inactivate enzyme acetyl CoA carboxylase นิสิตก็ยังไงการเกิด malonyl CoA ก็จะน้อยลง กระบวนการสร้างกรดไขมันก็จะต่ำลงนะก็คือ fatty acid synthesis ก็จะต่ำลง ถ้าเกิดว่ามีการหลั่งของกลูคากอน ทีนี้เราเคยเรียนแล้วว่า malonyl CoA ซึ่งเป็นสาร intermediate ในกระบวนการสังเคราะห์กรดไขมันเนี่ยตัวมันเองนะคะสามารถไปยับยั้งเป็นตัวที่ไปยับยั้งกระบวนการ fatty acid beta oxidation ด้วย คือร่างกายมันต้องคือมันมันคงจะไม่กระตุ้นการสร้างกรดไขมัน แต่ดันไปกระตุ้นการสลายกรดไขมันด้วย คือถ้ามันจะสร้างกระตุ้นการสร้างกรดไขมัน มันก็ต้องเกิดกลไกอะไรบางอย่างที่มันจะไปยับยั้งการสลายใช่ไหมคะ ซึ่งการยับยั้งการสลายเนี่ยก็คือผ่าน malonyl CoA malonyl CoA เรียนมาแล้วด้วยตรงนี้ก็คือ malonyl CoA เนี่ยจะไปยับยั้งการทำงานของ carnitine acyltransferase หนึ่ง ซึ่งเป็นตัวที่นำ fatty acyl CoA เนี่ยเข้าสู่ไมโตคอนเดรีย ถ้าคุณไม่สามารถนำ fatty acyl CoA เนี่ยเข้าสู่ไมโตคอนเดรียได้แล้วก็จะไม่เกิดการกระบวนการ beta oxidation ถูกไหมจะไม่เกิดกระบวนการ beta oxidation ก็คือการสลายไขมัน เพราะฉะนั้นมันไปด้วยกันเนาะ คือร่างกายต้องพยายาม balance ระหว่างการสร้างแล้วก็การสลาย คือถ้าจะสร้างก็ต้อง inhibit การสลายนะคะ ซึ่งถามว่าเกิดจากอะไรนะคะ กระบวนการนี้เกิดการควบคุมจากฮอร์โมนได้ด้วย คือถ้าสมมุติว่ากินอาหารอิ่ม High blood glucose ก็คือมีกลูโคสในเลือดสูง อินซูลินจะถูกหลั่งเพื่อที่จะมา activate การทำงานของ acetyl CoA carboxylase นะคะในการเปลี่ยน acetyl CoA ให้เป็น malonyl CoA ถ้ามี malonyl CoA เยอะเนี่ยเป็นตัวบอกแล้วว่าฉันจะเริ่ม synthesis ฉันจะ synthesis กรดไขมันนะคะ malonyl CoA นอกจากจะใช้ในการ synthesis กรดไขมันแล้วนะคะ malonyl CoA ยังเป็นตัวที่ไปยับยั้งเอนไซม์ carnitine acyltransferase หนึ่ง เอนไซม์ตัวนี้เป็นตัวที่ควบคุมการส่งตัว fatty acyl CoA เข้าสู่ไมโตคอนเดรีย เพราะว่า beta oxidation ของกรดไขมันจะเกิดที่ไมโตคอนเดรีย ถ้าคุณไม่สามารถส่ง fatty acyl CoA เข้าสู่ beta เข้าสู่ไมโตคอนเดรียได้ก็จะไม่เกิด beta oxidation ตรงนี้โอเคไหมคะ อันนี้สำคัญนะคะสไลด์นี้ อ่ะ ต่อนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าร่างกายเนี่ยมีกรดไขมันมากเกินพอนะคะ กรดไขมันเนี่ยจะถูกเอาไปสังเคราะห์เป็นไตรเอซิลกลีเซอรอลนะคะ นิสิตก็ดูหน้าตามันนะคะ เวลาเราเอาไปสังเคราะห์เนี่ยนะคะ การสังเคราะห์กรดไขมันเนี่ยจะเกิดได้ในสองฟอร์ม ก็คือเป็นไตรเอซิลกลีเซอรอลหรือพวกฟอสโฟลิปิดนะคะ โดยผ่านสารตัวกลางนะคะ ก็คือ phosphatidic acid อ่ะดูในรูปนะคะ phosphatidic acid นิสิตจะเห็นได้ว่ามีฟอสเฟตใช่ไหมหนึ่งกรุ๊ปนะคะ ถ้าอยากเป็นไตรเอซิลกลีเซอรอลก็หมายความว่ามี R group มันหนึ่ง สอง สามเลยนะเติมทุกหางเลยนะคะ ไม่มีหมู่ฟอสเฟตแล้วนะคะ ในขณะที่ถ้าจะ synthesize เป็นพวกฟอสโฟลิปิด นิสิตก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีฟอสเฟตติดอยู่หนึ่งกรุ๊ปนะคะ แล้วก็มี head group ซึ่ง head group ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ฟอสโฟลิปิดแต่ละชนิดเนี่ยนะคะ มีคุณสมบัติที่ต่างกัน ฟอสโฟลิปิดเอาไปทำอะไร ฟอสโฟลิปิดเป็นองค์ประกอบของพวกเยื่อหุ้มเซลล์ใช่ไหมนะคะ ในขณะที่ไตรเอซิลกลีเซอรอลจะถูกสะสมไว้เป็นแหล่งพลังงานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะ synthesize นะ ก็คือถ้ามีกรดไขมันเยอะแล้ว เกินพอแล้ว ก็คือจะเก็บเป็นไตรเอซิลกลีเซอรอลนะคะ หรือจะเอาไปสร้างเป็นฟอสโฟลิปิดที่จะใช้เป็นเยื่อหุ้มผนังเซลล์นะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าณตอนนั้นเนี่ยเซลล์ต้องการที่จะจะใช้อะไรจะทำงานแบบไหนนะคะ อันนี้คือการควบคุมการสังเคราะห์ไตรเอซิลกลีเซอรอลนะคะ ก็คือเมื่อนิสิต ทานอาหารนะเข้าไปนะคะ มี ปริมาณไขมันโปรตีนเปลี่ยนเป็นกลูโคสอะไรเยอะสูงเนี่ยนะคะ อินซูลินเนี่ย จะ trigger ใช่ไหมคะ การสังเคราะห์ fatty acid นะคะ ได้เป็น ไตรเอซิลกลีเซอรอล นะคะออกมา แต่นิสิตจะเห็นได้ว่าณตรงนี้นะคะ เอ่อ acetyl CoA เนี่ยอาจจะถูกเปลี่ยนเป็น malonyl CoA ไปสังเคราะห์ fatty acid แต่อย่าลืมว่าตัว acetyl CoA เองนะคะ ก็สามารถนะคะที่จะนำไปสังเคราะห์ ketone body ใช่ไหม สังเคราะห์เป็น ketone body เป็นแหล่งพลังงานได้เหมือนกัน ทีนี้ถ้ามี ketone body เยอะเกินไปจะเกิดอะไรขึ้น เราเรียนแล้วใช่ไหมเกิดภาวะ ketosis หรือ acidosis ใช่ไหม นะคะ ก็คือเลือดก็จะมีความเป็นกรดนะคะที่สูงมาก เพราะฉะนั้นนิสิตจะเห็นได้ว่าความจริงเนี่ยกระบวนการที่ดึงเอา acetyl CoA เนี่ยมาสังเคราะห์เป็นไตรเอซิลกลีเซอรอลเก็บไว้เป็นพลังงานเนี่ย ก็เพื่อที่จะส่วนหนึ่งก็คือลด การ synthesize ของ ketone body ใช่ไหม คือร่างกายต้องมีการ balance กันนะคะ ไม่ให้เกิดการสังเคราะห์ตัว ketone body เนี่ยมากเกินไป อันนี้ไม่ต้องจำเพราะว่าเห็นแล้วอาจจะช็อกได้นะ หลายขั้นตอนและในแต่ละ organism ก็ไม่เหมือนกันนะ ก็ให้รู้แค่ว่า นะคะ การนำ เอ่อการสังเคราะห์ทั้งไตรเอซิลกลีเซอรอลและฟอสโฟลิปิดเนี่ยผ่านสารตัวกลางก็คือ phosphatidic acid นิสิตต้องรู้ว่าหน้าตา phosphatidic acid เป็นอย่างนี้นะ หน้าตาไตรเอซิลกลีเซอรอลกับฟอสโฟลิปิดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ ก็คือมีความแตกต่างกันก็แค่ หมู่ R group แล้วแต่ว่าจะเอาอะไรไปเติมใช่ไหมแล้วก็มีฟอสเฟตกับไม่มีฟอสเฟตนะแค่นั้นเองนะคะ